ประเดิมชัย บุญช่วยเหลือสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานคร เขต 5 ดินแดงห้วยขวางพรรคเพื่อไทย ขออนุญาตหารือท่านประธานนะครับในเรื่องปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้อง ชาวดินแดง ในขณะนี้นะครับขออนุญาตขึ้นสไลด์นะครับ ก็ ขออนุญาต ท่านประธานนะครับที่จะได้ นำเรียนท่านประธานหารือไปถึงท่าน นายกรัฐมนตรีนะครับต่อปัญหา การชุมนุมเรียกร้องทางการเมืองของพี่น้องประชาชนที่บริเวณสามเหลี่ยมดินแดงนะครับซึ่งในขณะนี้เนี่ยนะครับ ต้องยอมรับว่านะครับผู้ที่พักอาศัยอยู่บริเวณนะครับสามเหลี่ยมดินแดงเนี่ยได้รับผลกระทบนะครับจากการ ชุมนุมและรวมทั้งในส่วนของเจ้าที่ตำรวจนะครับโดยเฉพาะตำรวจคฝ.นะครับที่เข้าไปควบคุมการชุมนุมเนี่ยนะครับในขณะนี้นะครับเจ้าที่ตำรวจคฝ.นะครับใช้วิธีการที่ค่อนข้างรุนแรงและก็ไม่ได้เลือกนะครับว่าเป็นพี่น้องประชาชนหรือว่ากลุ่มผู้ชุมนุมนะครับที่มาเรียกร้องทางการเมืองที่บริเวณสามเหลี่ยมดินแดงดังนั้นตรงนี้นะครับผมคิดว่านายกรัฐมนตรีเนี่ยครับคือต้นตอของปัญหาเพราะว่า ท่านเนี่ยพักนะครับอยู่ที่บริเวณบ้านพักร.1นะครับ พล1รอนะครับที่บริเวณถนนวิภาวดีรังสิตนะครับซึ่ง ผู้ชุมนุมเรียกร้องเนี่ยนะครับก็ต้องการที่จะไปแสดงออกสัญลักษณ์ถึงบริเวณแถวหน้าบ้านท่านเนี่ยนะครับประการที่1นะครับผมขออนุญาตเสนอให้ท่านนายกเนี่ยนะครับย้ายบ้านออกจากพล1รอนะครับเพื่อที่จะได้ทำให้พี่น้องบริเวณสามเหลี่ยมดินแดงเนี่ยครับกลับคืนมาอยู่ในสภาวะปกตินะครับที่ต้องไม่ได้รับผลกระทบจากการชุมนุมเรียกร้อง2ให้ท่านได้กำกับดูแลสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับได้ใช้นะครับคำสั่งในการที่จะให้ตำรวจควบคุมฝูงชนนะครับใช้วิธีการที่เป็นมาตรฐานสากลในการดูแลควบคุมผู้ชุมนุมให้เป็นไปตามหลักสากลด้วยขอบคุณท่านประธานครับ